หลักสูตรของปีหนึ่งที่เป็นวิชาหัตถกรรมการสร้างคือจะเราจะเรียนรู้เรื่องการสร้างอาคารจริงสักหลังหนึ่งก็เริ่มจากไม้ไผ่ในในเทอมหนึ่งมันเหมือนกับเป็นอารัมภบท เรียกว่าสถาปัตยกรรมมันแบ่งเป็นสามช่วงใหญ่ๆ ช่วงแรกเนี่ยเป็นการฝึกทักษะเบื้องต้นวาดรูปบันทึกจับประเด็นอะไรก็แล้วแต่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีช่วงที่สองช่วงที่สองเนี่ยเป็นช่วงที่เขาจะไป ที่ชุมชนแม่กองคาที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ไปเรียนรู้ต้นกำเนิดของสถาปัตยกรรมพื้นถิ่น ไป ไปดูชุมชนปกากยอที่เขามีวิถีอยู่กับธรรมชาติมีบ้านไม้ไผ่อยู่ให้มันเห็นว่าไอ้บ้านเรือนพื้นถิ่นเนี่ยมันเกิดจาก วิถีชีวิตวัฒนธรรมสิ่งแวดล้อมมีวัสดุที่หาได้ง่ายเขาก็เอามาใช้สร้างบ้านเราก็จะได้อยู่บ้านกับชุมชนปกากยอได้เห็นอาคารบ้านไม้ไผ่เห็นที่มาเห็นกำเนิดของมัน เสร็จแล้วก็กลับมาถึงช่วงสุดท้ายก็คือเป็นช่วงที่เราจะมาออกแบบแล้วก็ก่อสร้างอาคารไม้ไผ่
ตอนแรกนี่คิดหนักเพราะว่าเฮ้ยจะสร้างได้เหรอนี่เพิ่งปีหนึ่งเองนะ จะเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ยคือคิดว่าอาจจะเป็นแค่ศาลาเล็กๆเล็กๆมากแบบ นั่งพอสองสามคนได้แค่นั้นไม่ได้คิด จะใหญ่เท่าที่เห็นในตอนนี้
คงตื่นเต้นเหมือนกับทุกๆคน ตอนแรกคิดว่าตัวเองทำไม่ได้แน่ๆถึงแม้จะรู้ว่าทำกับเพื่อนๆหลายๆคนแล้วก็มีหลายๆคนช่วย
ก็ตื่นเต้นครับแบบ ก็เก่งเหมือนกันว่า เฮ้ย กลับมาจะออกแบบไงวะ จะทำได้จริงเหรอ แบบปีหนึ่งเองเนี่ย
รู้สึกตกใจฮะว่า รู้สึกว่าจะทำได้ไหมอะไรเงี้ย
ทีแรกคิดว่าคงไม่ยากหรอก ก็เห็นพวกชาวบ้านทำเขาก็ไม่ยากนี่ แบบสร้างบ้านวันเดียวก็เสร็จแล้ว
เราก็เริ่มจากการได้รับโจทย์มาก่อนว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ก่อนหน้านั้นเราไปทำ analysis บริเวณไซต์ก่อนว่า ถ้าเกิดอาคารขึ้นตรงนี้จะเป็นอย่างไรยังไงยังไง
มันมันมีหน้าที่การใช้งานอะเป็นอะไร แล้วใครจะมาใช้บ้าง ศักยภาพของพื้นที่นั้นเป็นยังไง นั้นกระบวนการออกแบบมันทำให้สถาปัตยกรรมเนี่ยมันเป็นสื่อกลางระหว่างคนกับพื้นที่ในบริเวณนั้น
เป็นที่พักผ่อนเป็นที่อาศัยของพวกเราอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นที่ทำกิจกรรมเล็กๆไว้สำหรับ แลกเปลี่ยนและเรียนรู้กันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับต้องมาดู concept ก่อนว่าเราจะต้องเอาไปทำอะไร เสร็จปุ๊บเราก็ มาวางโปรแกรมว่ามันจะทำอะไรได้บ้างแล้วเราก็ไปหา case study มาประกอบการออกแบบก็คืองานออกแบบทั่วไปฮะ
ตอนแรกเนี่ยทุกๆคนเนี่ยให้ไปออกแบบศาลาไม้ไผ่ของตัวเองมา
เราจะออกแบบกันคนละชิ้นเลยแล้วพอออกแบบเสร็จนะฮะจะจะมาเลือกกันว่าเราจะเลือกแบบไหน
เราคุยเรื่องเกณฑ์ในการเลือกว่าจะเราว่าเราจะใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการเลือกเขาก็คิดกันมาว่าหนึ่งก็คือคิดว่าอาคารเนี่ยจะต้องสร้างได้จริง สองก็คือจะต้องใช้ได้จริง สามคือเขาอยากใช้ด้วย เขารู้สึกอยากใช้เขาจะเลือกด้วยเกณฑ์ว่าเขารู้สึกอยากใช้แล้วก็สี่ก็คือมันเหมาะสมกับสภาพแวดล้อมโดยรอบของที่ตั้งเนี่ย เขาก็ใช้เกณฑ์สี่อย่างเนี่ยเลือก
ผมก็มีคนโหวตน้อยหน่อยเพราะว่ามันจะดูถ้าจะสร้างจริงมันอาจจะสร้างยากไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มามันไม่เหมือนกันเลย ซึ่งมันเป็นความสร้างสรรค์ที่ น่าสนใจมากคือแต่ละคนก็จะมีแบบเป็นของตัวเองเราเริ่มที่จะมองว่าอันไหนมีความเป็นไปได้ออกเสียงเป็นประชาธิปไตยในการลงคะแนนว่าชอบแบบไหนของใครแล้วสุดท้ายเนี่ย ก็ได้แบบของพราว เป็นพราววิลเลียนแน่เลยนี่มันเริ่มมาจากของพราวระดมความคิดความเหมาะสมในพื้นที่ แม้แต่เรื่ององศาการเอียงแต่พี่ๆสถาปนิกเข้ามาในการแนะนำติชมแบบดู ตอนนั้นละเอียดอ่อนมากในเรื่องการวางองศา คนจะเข้ามาเห็นแล้วเขาจะรู้สึกยังไงหรือว่าอาคารที่เชิดหน้าขึ้นหรือว่าโค้งลงเนี่ยมันแสดงออกถึงความนอบน้อมถึงความเย่อหยิ่งมัน มันทำให้รู้สึกแตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงเลยหรือว่ามันเคารพพื้นที่ จะว่าเป็นอาคาร ของนักศึกษาเองก็ไม่เชิงเพราะว่ามันตั้งอยู่ในอาสมมันเป็นของส่วนรวม ทั้งตัวรูปทรงอาคารเองทั้งเรื่องทิศทางการหัน จะต้องคิดก่อนว่าคนเข้ามาแล้วจะมองเห็นอาคารในลักษณะยังไงถ้าสมมุติว่าเราคิดเองคนเดียวนี้ไม่ได้เลย
ได้ลงไปดูบริษัทให้เราเห็นศักยภาพของไม้ไผ่แล้วก็ ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วทิศทางการออกแบบจะเป็นยังไง เราก็เอาความรู้ที่เราไปดูนั้นมาพัฒนาแบบไปเรื่อยๆสุดท้ายคือมันกลายเป็นแบบมาที่มันเป็นความสัมพันธ์ทั้งเทคนิคก่อสร้างความสัมพันธ์กับไม้ไผ่ไม้ไผ่กับมนุษย์มนุษย์กับพื้นที่จนเราได้แบบออกมาจึงลงมือก่อสร้าง
พอพอเลือกเสร็จปุ๊บก็มาทำโมเดล แล้วก็มาดูโครงสร้างกันว่าเราจะเอาโครงสร้างแบบไหนพอได้ทำเสร็จก็มาเขียนแบบลองดูว่าโครงสร้างนั้นมันทำได้จริงหรือเปล่า
เสร็จแล้วก็ มาปรับโครงสร้างเพื่อที่ทำให้มันแข็งแรงก่อนที่จะเอาไปสร้างจริง แล้วก็เริ่มกระบวนการการก่อสร้าง
คือเราสิบคนจะมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอนเลย เป็นทั้งสถาปนิกออกแบบเอง แล้วก็เป็นทั้งแรงงานที่ทำเองด้วย
แล้วก็พอจากนั้นก็ขุดหลุมเป็นหลุม แล้วก็วางเอาท่อลงแล้วก็ก่อปูน ผสมปูนนะคะ เหมือนจะง่ายมากที่เขาขุดกันไปขุดกันมา แต่ความจริงอ่ะโห เข็นแล้วเข็นอีก มันก็สนุกอีกประสบการณ์หนึ่งค่ะ
ไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดอะคือมันก็มีส่วนที่ยากด้วย แต่ว่ามันก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เพราะว่าแบบมีอาจารย์คอยช่วย มีพวกช่างหรือว่าพวกเพื่อนๆเนี่ยคอยช่วยกันเนี่ยค่ะ
ทำก่อสร้างร่วมกันมีความสุขดีครับ มันสนุกสนานด้วยด้วย แล้วก็ เห็นขั้นตอนทุกอย่างชัดเจนครับ ก็เรียนรู้จากทุกคนนะครับ ช่วยกันคิด ทุกคนคิดกันหมดนะครับ
ก็สนุกมาก แล้วก็มันได้แลกเปลี่ยนเยอะค่ะ มันเป็นมุมมองที่มันแตกต่างกันบ้าง เหมือนกันบ้าง มันก็ต้องมีการมาแลกเปลี่ยนกัน เออมองหาถึงจุดเด่น จุดดีของแต่ละคนที่มันมีในความคิดนั้นๆ แล้วก็เอามารวมกัน ทั้งความคิดเห็นของพี่ๆใน Arsomsilp หรือว่าคณะครูอาจารย์เองก็ได้มีการแลกเปลี่ยนความรู้ตรงนี้กันเหมือนกัน
รู้สึก โอ้โห รอด <laughs> รอดชีวิต
เราก็แบบมองกลับไปเฮ้ยมันโหเราทำมาได้ขนาดนี้เชียวเหรอคือมันมันทั้งรู้สึกภูมิใจ เราเคยดูถูกตัวเองว่าแม้แค่ปีหนึ่งเองจะให้เราทำอะไรเนี่ยต้องแบบ เกณฑ์คนงานในอาสมมาช่วยกันทำหรือเปล่าเราทำแค่นิดเดียวหรือเปล่าแต่สุดท้ายคือ <laughs> เรามีส่วนร่วมเกือบทุกอย่าง
งงมากปุนแบบมันจะมีความรู้สึกแบบ เอ้ยตรงนี้เราเคยคิดนี่นาแบบเขาเป็นคนที่แชร์ความคิดเห็นนี้กับเพื่อนสุดท้ายมันก็เลยเป็นรูปทรงนี้ มันก็ต้องภูมิใจอยู่แล้วที่สุดท้ายมันได้ออกมาเป็นงานของเรา มันไม่ทิ้งกันดีแบบว่าค่อยๆเดินไปบางคนอาจจะเดินนำหน้าไปบ้างแต่บางคนก็ตามหลังอยู่มันเลยต้องเดินไปพร้อมๆกัน การเรียนเป็นทีมแล้วก็ผ่านงานจริงอ่ะ เลยทำให้เรามีประสบการณ์เราก็รู้จักวิธีการแก้ไขปัญหาต่างๆ
ทำให้เราต้องเอาใจเขามาใส่ใจเราทำอะไรก็ต้องคิดถึงคนที่มันมีความสัมพันธ์กับเรา มันเห็นแม้กระทั่งว่าไอ้ตัวสถาปัตยกรรมที่เราคิด ที่เราตอนที่เราคิดไว้ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยกับตอนที่เราทำมาเนี่ยเรารู้สึกกับมันยังไง ตอนออกแบบเนี่ยมันก็ไปจบที่โมเดลเราก็มีความคิดที่เราก็ใส่เข้าไปเต็มไปหมดเลยเราอยากให้คนรู้สึกอย่างนู้นอยากให้คนรู้สึกอย่างนี้แต่พอทำมาจริงๆแล้วอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ซึ่งมันทำให้ว่า มันยิ่งต้องละเอียดอ่อนมากขึ้นกับความรู้สึกคนเพราะสถาปัตยกรรมเนี่ยหรือคนจะมองว่ามันเป็นงานศิลปะมันก็เป็นงานศิลปะที่มันใกล้ชิดคนมากเพราะว่าคนต้องอยู่ร่วมกับมัน สุดท้ายคือ คนนั่นแหละที่จะเป็นคนต่อเติมชีวิตให้กับสถาปัตยกรรม
แทบแทบจะน้ำตาไหลกันเลยทีเดียว ก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ยากนะครับ แต่พอได้ทำแล้วก็พอได้ทำได้รู้อะฮะก็ มันก็ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดนะฮะ
ภูมิใจ แบบเฮ้ยปีหนึ่งอะเราสิบเพิ่งสิบเก้าเราต้องทำอย่างนี้แล้วอะมันเลยรู้สึกแบบ ภูมิใจในตัวเองแล้วก็เพื่อนๆที่ได้ทำทุกคน มันได้เห็นถึงความร่วมมือนะคะ เหมือนว่าสิบคนน่ะมันจะน้อยก็จริงแต่ว่า ถ้าเราสนิทกันจริงๆอ่ะมันจะได้ช่วยแรงทุกๆคนและทำแบบ ผลผลที่ทำออกมาเนี่ยมันจะเห็นอย่างได้ชัดเลยค่ะ
สิ่งสำคัญเพราะว่าคือการได้ลงไปลองทำการเริ่มต้นขั้นแรกเนี่ย มันเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะว่า step แรกเนี่ยทุกๆคนก็อาจจะกลัวหรือว่าไม่มั่นใจ แต่ถ้า step แรกเนี่ยเราได้ลงมือทำกับมันแล้วเนี่ยมันจะมีขั้นตอนที่สอง สาม สี่ต่อมาเรื่อยๆ ซึ่งเราก็ต้องผ่านจุดจุดแรกไปให้ได้ก่อน ค่ะ
จากตอนแรกก็มาเรียนก็แค่ส่งงาน แต่ว่าพอมันถึงขบวนการก่อสร้างคืองานชิ้นนี้มันแบบเป็นของทุกๆคน เราก็ต้องช่วยเขา เขาก็ต้องช่วยเราเพื่อให้มันผ่านไปได้อย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้แบบมีความรับผิดชอบมากขึ้น คิดถึงคนอื่นมากขึ้น ไม่ใช่แบบคิดถึงแค่ตัวเองเอ่อได้เรียนรู้เรื่องการก่อสร้าง โครงสร้างวิธีการพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพิ่มขึ้นด้วย
ได้ทำความเอ่อเข้าใจตัวเอง ได้เรียนรู้การอยู่กับปัญหา บางวันนี้ต้องแก้ปัญหาหน้างานตลอดเวลา อย่างน้อยเราก็ขจัดความกลัวไปแล้ว ถ้าสมมติจะลองสร้างอาคารสักอาคารหนึ่งเนี่ย
ปุณติดสบายมากๆอะปุณเป็นคนคิดแต่เรื่องตัวเองแบบไม่ค่อยได้สนใจเรื่องคนอื่นสักเท่าไหร่ แต่พอทำงานเป็นทีมอย่างที่พูดไปเมื่อกี้อะ พอของเราเสร็จแล้วแต่เพื่อนไม่เสร็จอะแต่ว่าเราทำงานด้วยกันอะเราก็ต้องช่วยคนอื่นด้วยปุณคิดว่าปุณก็เปลี่ยนไปเยอะฮะ อืมจริงๆทุกคนก็น่าจะเปลี่ยนหมดอะ
เหตุผลก็เริ่มมีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ที่นี่ก็สอนให้ทุกอย่างมีเหตุผลมีความคิดตั้งสอนให้เราคิดได้ ทุกอย่างมีเหตุผลของมันเงี้ย
ก็เพราะว่าได้ทำจริงฮะ ได้ทำจริงๆ ก็เลยมั่นใจว่าทำได้
เดือนแรกมาเนี่ยก็ทำยังงงๆอยู่เลยว่าควรจะต้องทำอะไร ทุกอย่างเหมือนจะต้องเอ่อเป็นขั้นเป็นตอนให้คนอื่นบอกตลอด แต่พอเวลามันผ่านไปเนี่ยเราได้เรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนอะไรต่างๆเยอะมากทีเดียว จนตอนนี้เราก็เรียนรู้ที่จะเอาศักยภาพของตัวเองเนี่ยออกมาใช้งาน พอเห็นศักยภาพในตัวเองค่อนข้างเยอะ ว่าจริงๆแล้วคนคนหนึ่งเนี่ยมันก็ทำอะไรได้มากมายเหมือนกัน ไม่ใช่เพียงแค่ว่าเออเราอันนั้นยากไปอันนั้นยากไป แต่พอได้ลองลงมือทำแล้วอะทุกๆอย่างมันก็ไม่มีอะไรยากเกินไป
มันเข้าใจธรรมชาติมากขึ้นนะคะ เราไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับสถาปนิกสถาปัตย์เลย พอคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ยาก แต่พอเอาเข้าจริงเราว่า มันสนุกนะคะ มันเปลี่ยนนะไปด้วยเพราะว่า มันได้ทำอะไรจริงจังมากขึ้น เพราะว่าแบบเออถ้าเราออกแบบโมเดลอะไรเงี้ยก็ไม่คิดว่าแบบ เอ้ยเราจะทำได้ มันได้มันก็เปลี่ยนความคิดนั้นไปหลายๆอย่างอะค่ะ
นอกจากการท้าทายกับโจทย์ที่มันได้มา คือมันจะต้อง ท้าทายกับสิ่งที่มันจะสร้างขึ้นจริง ๆ ด้วยครับ มันไม่ได้เหมือนกับเรานั่งออกแบบในกระดาษอะ
การต้องวุ้ยลงแรงไม่ใช่แค่ลงแรงเรื่องความคิดแต่ต้องลงแรงกายไปเนี่ย มันมันไม่ได้ทำร้ายเรานะมันมีแต่ให้อะไรกับเราเพียงแต่ว่า เรารู้จักเรียนรู้รู้จักเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างทางนั้นมันจะกลายเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆแล้วก็มีค่ากับชีวิตของเรามากๆ
คือมันยากมาก <laughs> มันยากมากเรื่องการออกแบบเรื่องโครงสร้างอะไรมาเนี่ยซึ่งไม่มีประสบการณ์มาก่อน เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องการเรียนรู้ของเราเอง มากด้วย ทั้งเรียนรู้ในเชิง การสอน ในระยะยาวเลยนะ เรียนรู้ทั้งเรื่องการ ก่อสร้างอาคารไม้ไผ่เพราะจริงๆเรามีประสบการณ์ในการเรียนรู้จากศาลาไม้ไผ่แต่เราก็ไม่ได้สร้างจริงขนาดนี้ก็มีหลายเรื่องที่เราต้องเรียนรู้เพราะฉะนั้นกระบวนการเรียนรู้ที่เราทำเนี่ยถือเป็นการเรียนรู้ร่วมกันระหว่างอาจารย์กับนักศึกษา